哇，那边一号公路好多货车，
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มมาเลเซียจากรัฐเคดา เขามีแผนที่จะปั่นจักรยานท่องเที่ยวไปมณฑลกวางสี
都是从曼谷出来的，或者工厂这些工厂业也很多。
ประเทศจีน
啊，公里，
โดยเริ่มต้นจากกรุงเทพประเทศไทย
照这样前行，
ผ่านขึ้นไปทางภาคอีสาน
一个小时就走了十
และออกจากประเทศไทยที่ด่านจังหวัดนครพนม
十多公里，十一公里，十一公里。现在中途现在又找到了一个稻田的东西。
เพื่อเข้าสู่ประเทศลาว และปั่นผ่านประเทศเวียดนาม
哦，我知道了，现在
เพื่อเข้าสู่ประเทศจีนและปั่นไปจนถึงมณฑลกวางสี
这边这么多河是因为什么呢？因为他们有稻田。
ตามแผนการเดินทางของเขา ในช่วงที่เขาปั่นจักรยานอยู่ในภาคอีสาน
Hello，大家好，我是盛，我是
เขาก็แวะเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไปด้วย
一名骑行前往中国的骑行小伙。
โดยเฉพาะวัดซึ่งเขาจะชอบแวะมาก เพราะเขาเป็นคนมาเลเซียเชื้อสายจีนที่นับถือศาสนาพุทธ บางครั้งแวะกินข้าวซื้อน้ำหรือขนมจากร้านค้าชาวบ้าน และพูดคุยดูวิถีชีวิตชาวบ้านไปด้วย ซึ่งเขาก็ได้พบกับน้ำใจของคนไทยอยู่หลายครั้ง และชื่นชอบบรรยากาศชนบทของภาคอีสานของไทย
在前往酒店啊，这个钱币有一点搞不懂，要研究研究。
ช่วงกลางคืนส่วนใหญ่ก็จะขอกางเต็นท์นอนตามปั๊มน้ำมัน
我发现了这东西啊，
หรือขอกางเต็นท์นอนในวัด
公靠啊，
เดี๋ยวเราไปชมการเดินทางของเขากันครับ ว่าการเดินทางของเขานั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง แอดมินได้รวบรวมสรุปมาให้ชมกันแล้วครับ
还是好文哦。
แต่ถ้าใครอยากชมคลิปของเขาเต็มๆ
OK OK，拜拜拜拜，
ก็เข้าไปชมกันได้
ขอบคุณครับขอบคุณ一月十七号。OK，现在我们
เริ่มต้นเขาปั่นจักรยานจากฝั่งมาเลเซีย
骑去那边，然后再出去办电话卡。
เข้าประเทศไทยที่ด่านพรมแดนสะเดาหรือด่านนอก
成功入境泰国，
จังหวัดสงขลา
现在是
และปั่นต่อมาที่อำเภอหาดใหญ่
泰国时间两点，
เพื่อพักในโฮสเทลที่หาดใหญ่หนึ่งคืน เช้าวันแรกเขาเตรียมความพร้อมสำหรับเดินทางไกล
现在这样有点小雨。
ด้วยการนำพระเครื่องไปใส่กรอบ เพื่อพกติดตัวและเป็นสิริมงคลในการเดินทาง และนำจักรยานไปให้ช่างดู แลซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่พร้อม
You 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 modify it. This,
และไปหาอะไร กิน
you know, yeah.
หลังจากนั้นเขาก็นำจักรยานและสัมภาระต่างๆ ไปฝากส่งขนส่งเพื่อให้ส่งมากรุงเทพ
这是我随身的行李。
ส่วนตัวเขานั้นก็นั่งรถไฟตู้นอนจากหาดใหญ่ขึ้นมากรุงเทพ
哇，现在是裸裸的不行了。
เพราะแผนการปั่นของเขา จะเริ่มปั่นจริงๆ โดยเริ่มจากสถานีบางซื่อเป็นต้นไป สิบห้า ชั่วโมงเขาก็เดินทางมาถึงสถานีบางซื่อ
我那个大家好，我是盛，
และก่อนออกเดินทางเพื่อปั่นจักรยานที่แสนยาวนานนั้น
现在是一月
เขาก็ใช้เวลาท่องเที่ยวในกรุงเทพซะก่อน โดยมีรุ่นพี่พาไปชมวิวกรุงเทพบนดาดฟ้าตึกชื่อดัง
我们的
รอชมพระอาทิตย์ตกดิน
晚餐来，
และไปหาอะไรกินกัน
那好不好吃？
หลังจากนั้นก็กลับที่พัก
我即将去哪里？是去到这个北雕府这边。
วันแรกของการปั่น
时间现在才弄
เขาวางแผนจะปั่นระยะทางทั้งหมดประมาณ
，OK，现在才十二点二十四分。
หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร จากสถานีบางซื่อไปสิ้นสุดที่แถวแถวอำเภอแก่งคอย
OK，出发了，华生哥，
จังหวัดสระบุรี
拜拜拜拜，然后背包旅行的骑行，
และก็เริ่มออกเดินทาง จากสถานีบางซื่อปั่นไปบนถนนวิภาวดีรังสิต
骑行的第一天。
เข้าสู่ถนนพหลโยธิน
走的这条路出曼谷，不走大，
ช่วงอำเภอวังน้อย
走的是乡村道路啊，
ปั่นบนถนนเรียบคลองและผ่านชุมชนชาวบ้าน
特别精致，
กลับเข้าสู่ถนนพหลโยธินอีกครั้ง
有小狗，甚至更低。
เข้าสู่จังหวัดสระบุรี
哇，
และปั่นเข้าถนนมิตรภาพ
这边一号公路好多货车啊！
แวะพักกางเต็นท์นอนที่ปั๊มน้ำมันแถวทับกวางอำเภอแก่งคอย
再见，兄弟们，这是我的温暖的小屋，
เป็นการจบการปั่นวันแรก
哇，也不错，这睡袋，嗯，洗澡完毕啊，哎，也是有沐浴，
วันที่สอง
也是有那个
เขาตื่นนอนทำภารกิจส่วนตัว
房子
และปั่นต่อไปตามถนนมิตรภาพ
的一山地区。
โดยวันนี้ปั่นแบบสบายๆแวะชมอะไรข้างทางไปเรื่อย
OK，现在即将出发。今天的路程是大概五十九公里左右啊。旅行。
ช่วงเที่ยงแวะกินข้าวร้านอาหารตามสั่งริมทาง และได้คุยกับลุงคนไทย ซึ่งเขาบอกว่า ลุงคนไทยได้แนะนำเขาว่า การนอนในปั๊มน้ำมัน มันอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้
啊，这个，哇，这个
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
这个老板，
ให้โทรหาเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง
嗯，嗨，OK，OK，OK，拜拜，Thank you。啊，不，不能在街上露营，很危险。然后跟我说电话，呃，跟我说警察的电话啊。哦，OK。你看三十度了吧？中午十二点的一个旅游景点，哦，
หลังจากนั้นเขาแวะพักในปั๊มอีกครั้ง
六十六岁哇。
แถวอำเภอปากช่อง
哦，Nice to meet you. Where are you from?
จังหวัดนครราชสีมา และยังได้เจอคู่รักนักปั่นสูงวัยชาวอิตาลีด้วย
意大利。哦，意大利，哇哦，Italy have the spaghetti.
พูดคุยและทักทายกันจบ
啊。
เขาก็ตัดสินใจพักกางเต็นท์นอนในปั๊มน้ำมันนี้เลย โดยวันนี้เขาปั่นเพียงแค่ห้าสิบเก้ากิโลและหยุดพักเร็วสักหน่อย กินมื้อเย็นในปั๊มและเข้านอน เป็นการจบการปั่นวันที่สอง
一共才一百一十铢。明天再见，拜拜。正式出发，今天的骑行啊，
เช้าวันที่สาม
冲啊冲啊！
กินข้าวเช้าในปั๊มเสร็จก็ออกปั่นต่อ บนเส้นทางระหว่างปากช่องไปลำตะคองเขาสนใจมาก เพราะริมทางมีร้านแกะสลักพระพุทธรูปหินอยู่หลายร้าน
哇，好多这种石雕的，哇，雕的非工艺人，非常的不错。
ปั่นไปจนถึงช่วงเขื่อนลำตะคอง เขาชอบมากเพราะวิวสวยงามมาก และแวะพักกินไก่ย่างและชมบรรยากาศสวยๆ
ไก่เท่าเลยไก่
ไก่
อืมไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกราคาไก่พี่เขาหน่อยลูกไก่ย่างไก่ย่าง
เออไก่ไก่
จะมีจะมีตรงนู้นนะครับ
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
ครับผมอันนี้หกสิบบาท
อันนี้หกสิบบาท
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้อันนี้จะเป็นน่องอันนี้เป็นปีก
ฮะ
อันนี้จะเป็นน่องครับ ช่วงสะโพกมันอันนี้เป็นช่วงอก
อ่า
ช่วงปีก
อร่อยอัน
ใช่ครับ
นี่อร่อยกันนี่อร่อย
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่าอ๋อโอเค吃午餐了，现在一点十分，后面是个水坝，哇，你看，哎呀，不错。后面的水坝叫做龙塔控，这鸡肉就这样包着吃。
และปั่นต่อ
你们有谁知道吗？
จนถึงวิหารหลวงปู่โตสีคิ้ว
刚才在路边看到了很高很壮观，
เขาได้แวะเข้าสักการะรูปหล่อหลวงปู่โต
我特意在地图上哎搜了搜。
และยังได้เช่าพระเครื่องไว้องค์หนึ่งด้วย เจ้าหน้าที่วัดก็ได้ขอให้พระสงฆ์ช่วยอธิษฐานจิต และมอบให้กับเขา
有点西式的风格，嗯，这样子吧。幺五二八九八，OK。来到了江海滩大片，
และปั่นต่อไปจนถึงปั๊มน้ำมันช่วงเส้นเลี่ยงเมืองโคราช
这个小屋就在那里，我们现在准备
โดยแวะขอกางเต็นท์พักนอนในปั๊มนี้
晒得有点沙哑。
สิ้นสุดการปั่นของวันด้วยระยะทาง เก้าสิบ กิโล
前面的露营地啊，那边是在斗鸡啊。
เช้าวันที่สี่ ของการปั่นจักรยานบนแผ่นดินอีสานประเทศไทย
Hello，大家好，我是盛，我是
เขาวางแผนจะปั่นจากปั๊มน้ำมันเส้นเลี่ยงเมืองโคราช
一名骑行前往中国的骑行小伙。
ไปถึงอำเภอพิมาย
我的所在地呢是在泰国的赫勒府。我靠！
ซึ่งเขาตั้งใจจะไปเที่ยวปราสาทหินพิมาย โดยเมื่อเขาเก็บเต็นท์และกินข้าวเช้าเสร็จ
没错，这刚才两个
ก็เริ่มปั่นทันที
五
ระหว่างทางเขาแวะเข้าไปเที่ยวปราสาทพนมวันด้วย
遗址，这是它的地方啊，叫做地图上搜搜看。遗址呢是建于公元十到十二世纪左右啊。它最初呢是印度的教寺庙。
และในระหว่างทางต่อไปพิมาย เขาแวะพักซื้อขนมร้านชำข้างทางกินและพูดคุยกับแม่ค้าด้วย
合马币才不到一块三，看，里面还有馅的呢，很好吃啊！อร่อยอร่อย
อร่อยไหมโอเค
อร่อย อ่าไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงค่ะสิบบาทเอง
อ่าสิบบาทเอง哦，这是什么？呃，班丹啊，嗯，
ขนมปังค่ะสิบบาทเหมือนกัน
龙岗啊。
ที่มีมาถักวาง
นี่
อันนั้นก็สิบบาทเหมือนกันค่ะ
สิบบาทอ่ะโอ้
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เอาไหม
เอาเอา <coughs> โอเค
สองอันค่ะยี่สิบบาท
โอเค
ใส่ถุงไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่โอเค
โอเคค่ะยี่สิบบาท
โอเค哇，这个正在采摘甘蔗，车子都开下去了，哇！啊，左边的都是甘蔗，有几个手指？
เมื่อถึงปราสาทหินพิมายเขาเข้าไปเที่ยวค่อนข้างนาน
一二三四六七八，哇！
เดินจนทั่ว ซึ่งเขาทึ่งมาก เขาบอกว่าเขาคิดว่ามีปราสาทใหญ่ๆแค่ที่นครวัด แต่จริงๆแล้วที่ประเทศไทยก็มี
来，最后拥抱一下这个，代表我来过。朋友们截图。OK，对了，啊，全部冲上了，这些都是要排队充电的。
วันนี้เขาขอพักที่สบายสักหน่อย โดยเลือกพักโรงแรม
我那边也是，
และกินมื้อเย็นร้านชาบูบุฟเฟ่
一共有四个充电。
รวมระยะทางที่ปั่นวันนี้ เจ็ดสิบ กิโล
Hello，大家好，我是盛，今天是骑行的第五天。
เช้าวันที่ห้าที่พิมาย เขาเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม แล้วแวะกินข้าวผัดที่เขาชอบซึ่งเขาบอกข้าวผัดไทยอร่อย
早上就开。
แล้วปั่นต่อไปโดยเส้นทางวันนี้นั้น
这边买了饮料啊，哇，
จะปั่นออกจากพิมายไปสู่อำเภอประทาย
没饮料，
ในบางช่วงเขามีแวะพักซื้อน้ำและพูดคุยกับชาวบ้านด้วย
一桶差不多二十公里啊。这个老奶奶的店铺，哦，还能砍柴啊，很厉害。嗯，喂，ขอบคุณครับ啊。啊。Hello. Uh, I want to uh, reload the D T A G。
ดีแท็ก อ๋อดีแท็ก
应该录到一半，相机没电了，
โดยเขาจะปั่นจากอำเภอพิมาย
是一河
เข้าอำเภอประทาย
之间隔开的一个两个河，
ผ่านอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์
那边就是布里兰，
และไปพักที่ปั๊มในอำเภอพุทธไทยสงฆ์
后面就是河嘞。
จังหวัดบุรีรัมย์
哇，后面那段路是没有路灯的呀，骑了差不多十公里左右。好，OK，我们去洗澡，然后再吃我们的晚餐，然后就可以结束这条视频了，兄弟们。买了一个这个烤牛，呃，能按能按，该能按，烤牛能按，太神了！它配有糯米饭。嗯，都是米粉。
รวมระยะทางวันนี้เจ็ดสิบเจ็ดกิโล เช้าวันที่หก เขาตื่นนอนกินข้าวกินกาแฟ เสร็จแล้วก็ปั่นต่อไป
这环境可以啊，这个加油站。
โดยเส้นทางวันนี้ ออกจากปั๊มที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ ปั่นเข้าสู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม และตรงเข้าจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งวันนี้เขาจะปั่นค่อนข้างไกล
有个那种大型的那种压重机吧，把路压平。甘蔗水，无糖的。一个
ปั่นจนค่ำเลยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
酒吧吧，挺大的，这边还有八点二公里。
เข้าไปสู่ตัวจังหวัดร้อยเอ็ด
大家可以看到啊，这个塔呢是叫做 Roi Et
และพักในปั๊มเช่นเคย โดยวันนี้กางเต็นท์เสร็จสับก็ไปกินบะหมี่หน้าปั๊มเป็นมื้อเย็น
Tower，也是Roi Et 县的一个地标啊，也是属于里义府的首府。弄好，搭建完毕啊，嗯，不错的一个露营地。嗯，现在我们。
เช้าวันที่เจ็ดที่อีสาน
哎呀，上早饭
เขากินข้าวเช้าในปั๊มและปั่นต่อ
啊！
โดยวันนี้จะปั่นจากจังหวัดร้อยเอ็ด
现在一切良好啊，
ไปสู่อำเภอกุชินารายของจังหวัดกาฬสินธุ์
天气还是特别热，二十八度。
ซึ่งวันนี้เขาปั่นแบบสบายๆ
风。
แวะชมบรรยากาศริมข้างทางไปเรื่อยๆ
目的地还有四十六公里啊！
ปั่นจนค่ำมืดรู้สึกหิว จึงแวะซื้อของกินจากร้านค้าชาวบ้าน หลังจากนั้นเขาเข้าไปที่วัดหนึ่ง เพื่อขอพระ
ครับครับ
กางเต็นท์พักค้างคืนที่วัด
นี่น้อยผู้ไทย
พระท่านก็อนุญาต
呃，今天在寺庙
จบวันนี้เขาปั่นเป็นระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ดกิโล
啊，明天早晨再给你们参观呢。还有个朋友在这边，嗯，来吃早餐了。
เช้าวันที่แปดที่วัดในอำเภอกุชินาราย วันนี้เขาได้สัมผัสถึงวัฒนธรรม
OK OK。
ที่น่ารักของคนไทย เพราะเช้านี้ ป้าป้าลุงลุงก็เรียกเขาให้มากินข้าวก้นบาตรด้วยกัน
เป็น
โอ้ 嗯
อยากอันไหนก็จิ้มเอา
嗯。哦，นี่ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
อ่าตำแตง
ซุปหน่อไม้ตำแตง
อ่า
ย
นายำยำ
ย
เออใน地方อีสานอีสาน food อ่า
ำ สารพุทธ ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำ
嗯，那是时候。嗯。
นี่อะไรอันนี้
อะไรกันนี่ <laughs> โอ้ผัดหอย หอย หอยกาบ หอยกาบอีสาน หอยกับกี้นะ
Vegetable
อืมน้ำน้ำจืด
อ๋อ
หอย หอย หอย
竹笋啊，
หอย
竹哦，这好像是虫子，哦，
ตัวไหม ตัวไหม
都买，
ดักแด้ เนี่ยดักแด้
嗯，哎，是不是？
<laughs>
ชิมดู
อืมชิม
对啊。
อร่อย มันมัน
อืม <laughs> นี่โอเคเลย
一三一三，
เอออีสานแท้ๆเลยนะ
呃，一三。
เนี่ยคือ
เนี่ยภาษาภูไทย
เป็นใหญ่นะฮะ
ภูไทย
พูดไทย
จะย่อ
ภาษาภูไทย
อืมเชื่อแล้ว
ลงวัดไปโรงงานเหรอ
อืมนี่ถือว่า
完毕啊，收工。住的房子
หลังจากกินเสร็จเขาเก็บสัมภาระ
都有这样的。
และไปลาพระอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์ ขอบคุณครับอาจารย์ เอ่อ I go อ่ะ บายบายอ่ะ ขอบคุณครับ 哦，他应该是在是一样大
แล้วก็ปั่นต่อไปบนถนนที่สวยงาม เส้นกาฬสินธุ์มุกดาหาร
逆风啊，希望前面的路
จุดหมายของเขาในวันนี้คือ
大部分都不会逆风吧。
วัดพระธาตุพนม
那个地形是吧？就是这种山谷地形，还有点稻田呢。那风哇，全挤在那种拥挤的地方。三，
ช่วงนี้เขาปั่นจักรยานสวนกับพระธุดงค์
呃，没没有没有
แล้วพระท่านส่งเครื่องดื่มบำรุงกำลังให้
，OK。
เขาเกรงใจไม่ได้รับไว้ แล้วก็บอกว่า
哇，很牛啊！
ใจดีมากๆเลย
这是小店铺啊，骑了十四公里，买点补给品，因为路上很少这种店铺的，这边
ปั่นมาสักพักรู้สึกหิว
花钱玩的补给品很少。
ก็แวะอุดหนุนกินขนม
然后这个补给的吃，
ร้านขนมชาวบ้านข้างทาง
买了还有一瓶矿泉水，
แล้วปั่นต่อไป
买了这个三个可以当补给，路上甜的。然后老板送了四根香蕉，牛奶两瓶，然后现在是这个两个，多备一点。感谢给的香蕉啊，这香蕉一个都至少在外面买都要那个九铢，在七幺幺买。
得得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 。OK，
แต่แล้ววันนี้เขาต้องพบปัญหาหลายเรื่อง มีทั้งบันไดจักรยานพังต้องเข้าร้านซ่อม มีทั้ง จี พี เอส พาไปเส้นทาง
哇，这导航给我导到这种三巴了，
ถนนเป็นดินแดงวิ่งผ่านสวนยาง
对不对？哇，
และที่หนักสุดคือ
要走一段了，到几公里？
ยางแตกตอนค่ำมืดแล้ว
就觉得不对劲，下车一看，裂，哎呦，把我拆了。
แต่เขาก็ได้พบกับน้ำใจของคนไทยอีกครั้ง คือมีลุงคนไทยจอดรถมาช่วยเขา
哎呀，兄弟们，我找到了呀！你看这边
ปะยางรถ
扎了一个什么铁线嘛，这，哇，这个用手拔不掉啊！我来了一个好心人，大哥来了，他有那个指甲剪也可以拔掉。哦，那大哥非常好啊，这人，他帮我打气的，我靠，还帮上我，嗯，嗯，小人打气，ขอบคุณครับ啊。还是好人多，嗯。OK，OK，拜拜拜拜，ขอบคุณครับขอบคุณครับ，哇，很好，这大哥，哇，太好了，有缘人相助。哎，他就骑着这三蹦子，骑骑骑骑骑去停路边了。这样弄了差不多，我们就不去看了。
หลังจากนั้นเขาจึงไปถึงจุดหมายที่วัดพระธาตุพนม
大帐篷，现在将近九点半，
และไปพักในปั๊มน้ำมันสำหรับค่ำคืนนี้
对面这个跨一个湄公河，我们差不多加油站啊，
รวมระยะทางปั่นทั้งหมดหนึ่งร้อยกิโล
嗯，不错啊。我们这边还可以洗衣服，今天我要洗衣服。我们看一下卖相。再补个香肠。Hello，大家好，我是摄影，今天是一月二十八日啊，
เช้าวันที่เก้าซึ่งเป็นวันสุดท้ายในประเทศไทย
也是初二。
พอตื่นนอนวันนี้เขาหาอะไรกิน กินเสร็จแล้วก็ปั่น
转身了，拍个照。兄弟们要认真骑车啊，沿着这条河走，沿着这个河边这条路，一直到嘎斯那边。
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองจังหวัดนครพนม ล้อริมโขงแวะเที่ยวลานพญา
妖怪也在里面啊。
ศรีสัตนคราช หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม
嗯，
เพื่อออกจากประเทศไทยเข้าสู่ประเทศลาวต่อไป
离境离境，Go go go！
รวมปั่นวันนี้หกสิบห้ากิโล
终于到了，兄弟们，
รวมเก้าวันในการเดินทางของเขา
该离境站了。OK，
ตั้งแต่กรุงเทพจนถึงจังหวัดนครพนม
前进前进，离开泰国，
เขาก็ได้พบกับบรรยากาศสวยงามในประเทศไทย และน้ำใจของคนไทยมากมายเลยทีเดียว
好鬼近啊！我等明天早上，OK，搭车。
ถ้าต้องการชมวิดีโอเต็ม ก็สามารถเข้าไปตามลิงก์ที่แอดมินแปะไว้ให้แล้วนะครับ
呀，搭了个车，
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
哎呀。